สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะ แล้วก็เราจะมาอัพ world กันนะทุกคนนะ <laughs> ตอนนี้เราเหลือ quest หลัก1 quest นะครับ แล้วก็จะมี quest นี่ครับนะ quest นี้จะเป็น quest อัพ world แล้วเราจะได้ <laughs> ของรางวัลในการเปิด กาชาปองนะครับ ทุกคนนะ2อันนะทุกคนนะ เราก็จะไปทำกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตี บอส map น้องวินเวสนะเราไปไม่ได้ครับ world เรามันไม่ถึงนะทุกคนนะ ก่อนอื่นก็ต้องไปที่ดันเดิมครับ ดันเดิมเลยนะ ดันอัพ world นะครับทุกคน นี่นะครับ teleport ไปเลยนะครับ ไปได้กุญแจด้วยนะ ถ้าผ่านแล้วก็จะได้กุญแจด้วยครับ เนี่ยของรางวัลเพียบนะ โอเคครับ หลังจากเราอัดอั้นมานานนะทุกคนนะ ตอนนี้ตัวละครเราเลเวล 60 แล้วนะครับ แต่ว่า Ascent ไม่ได้นะ ของ Ascent ไม่มีนะทุกคนนะRequire นะครับ Recommend Level 60 นะครับ ในการผ่านนะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ธาตุที่เราขาดคือธาตุน้ำเนาะ น่าจะได้อะผมว่าเราน่าจะได้ครับทุกคนครับ เราก็จัดไปเลยครับ ปาร์ตี้เรานี่แหละนะทุกคนนะ ตัวที่เกินมาคือธาตุดินนะ ตัวที่เกินมาคือธาตุดิน แสดงว่ามีมอนไฟครับทุกคน ต้องมีมอนไฟแน่ เพราะมันต้องการธาตุน้ำนะ ไม่ได้เติมอะไรมาด้วยนะทุกคนนะ ไม่ได้เติมอะไรมาด้วยนะครับ เฮ้ยมอน รู้สึกว่าเหมือนดันเดิมครับทุกคน เหมือนดันเดิมเลย รู้สึกว่าตอนที่อัพ world ครั้งแรกก็เป็นดันนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวตีพวกนี้ฮิวตัวเองก่อนครับทุกคนครับ ตีตกไปก่อนครับ ตี <laughs> ตีฮิวไปครับ ตีฮิวแล้วก็เก็บเกจด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยผมว่ามันดันเดิมเลยนะ คุ้นมากทุกคน แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่ามอนมันก็จะแบบ ไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้เหมือนเดิมหรอ น่าจะดันเดิมเลยล่ะ ผมว่านะ แต่ว่ามอนมันแค่เลเวล60แค่นั้นเองมั้ง ลองดูนะทุกคนนะ ดูดมา เปี้ยงขึ้นให้ ตัวนี้เผาโล่เลยครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวกลัวไอ้ตัวนั้นมันลุกขึ้นมานะ น่ะ เห็นไหม บอกแล้วเชียว เปี้ยงเขาให้ จะเป็นต้อง ใช้แล้วครับ จะเป็นต้องใช้แล้วครับ คิวก่อนครับ คิวก่อน กระแทกกันมาดีจริงๆเลยพวกแกเนี่ย กระแทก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  เก็บโล่ด้วยครับ เก็บโล่ด้วย นี่แน่ ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไป ทำลายโล่นิดนึงครับ แล้วก็โยนระเบิดเข้าไปครับ เปี้ยงเข้าให้ครับ อุ้ยโอ้โหพุ่งเข้าไปแล้วโดนพอดีนะทุกคนนะพุ่งเข้าไปแล้วโดนพอดีนะ
こいつは
เอาฮิว โอเคถอยออกมานิดนึงครับตีแรงพอสมควรนะมอนเลเวล60นะครับ พยายามดูเนี่ยถ้าเราสู้ไอ้พวกนี้ได้นี่ แบบทุลักทุเลนี่เวลาเราข้าม map ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวพอ world up นี่น่าจะลำบากเราพอสมควรครับ เพราะดูจากความเก่งของมอนแล้ว เหมือนมันจะเก่งครับทุกคน นี่คือมันก็คือแบบเป็นการทดลองให้เราดูครับทุกคนเวลาเราแบบอัพ world ไปแล้วเนี่ย มอนที่อยู่ world ต่อไปเราจะสู้พอไหวไหมนะทุกคนนะ
これ、この瞬間、
โคเด้โคเด
お前は永遠の天
้ จัดการหุ่นยนต์ก่อนครับผมเล่นไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นอาจจะจัดการไอตัวที่เกะกะพวกนี้ก่อนครับผมจะจัดการไอตัวหุ่นยนต์ก่อนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมผมทำแบบนี้นะทุกคนนะผมก็งงตัวเองเหมือนกัน เผาโล่มันดิ จะได้ยิงหัวมันสักทีทุกคน นี่แน่
これ。
โคเด้โคเด้หนีออกมา เดี๋ยวฮิวนิดนึงครับฮิวนิดนึง ตีฮิวนิดนึงครับ กระแทกไปครับ ลืมเอาไฟเผาก่อนนะทุกคนนะ พยายามใช้ skill บ่อยๆครับทุกคนครับเพราะว่าการใช้
これ。
skill จะทำให้ ธาตุเราเต็มเร็วนะทุกคนนะ นี่แทกลงไปเลยครับ
こいつはどうだ。
นี่แน่ 4,000 ครับ เอามันโยนจรวดครับ โดนหนักนะโดนหนักจรวดโดนหนัก อยู่ใกล้เกินไปครับหลบไม่ได้นะ นี่แน่ตีเข้าไปครับ ตีฮิวครับตีฮิว อ่ะใช้ skill ครับ ปัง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 เรากระเด็นทุกคนถอยออกมานิดนึงครับ เหลืออีกนิดเดียวนะเหลืออีกนิดเดียวยิงต่อเลยก็ได้ทุกคนอ้าวแตกไปแล้วครับแตกไปแล้ว อ่ะเผาโล่นิดนึงครับ หรือถ้าจะไม่เผาโล่ก็
これ、
ใช้คายะจัดการมันได้เลยนะทุกคนนะ
この瞬間、お前。
ตีขาวก็ได้ครับ คายะไม่ได้ใส่สกายไรเดอร์นะตีไอ้พวกที่เป็นโล่นี่ลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามันอ้อมไปข้างหลังไปไม่ถึงนะมันเร็วไม่พอครับ เรียบร้อยครับตายละ เป็นไงเลือดเหลือตัวละครึ่งหลอดครึ่งหลอดนะนี่เรายังไม่ได้กินยานะครับเดี๋ยวรอไปเจอคิวบิกเราค่อยกินทีเดียวนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ต้องผ่านตรงนี้ไปไหมเหมือนเลยผมบอกเลยว่าเหมือนเลยครับแล้วก็ระวังโดนมันยิงนะ เดี๋ยวมันยิงเราก่อนนะ เปี้ยเข้าไปครับ อุ้ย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 โดนเลเซอร์ครับเฮ้ยโอ้โห ตกจนได้โถ่เอ้ยนั่นไง มันจะไปเริ่มตรงไหนเนี่ย เอ้ยระวังเลเซอร์นะทุกคน โอเคครับเริ่มตรงนี้นะ เอาจีนไปเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวลงไปฮิวกับไอตัวนั้นเลยครับ ว่า ระวังมันยิงด้วยนะระวังมันยิงด้วยนะ แล้วระวังบินชนเลเซอร์ด้วยนะ นี่ นี่นี่ ตีมันตกไปเลยครับ โอ้โหมีตรงข้างบนครับมีข้างบน อึ๊บ จริงๆแล้วเราต้องฆ่ามันไหมถ้าเราอ้อมไปเลยได้ไหม จริงๆผมว่าเราไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นะเนี่ยจุด save มันอยู่ตรงนี้ครับบินผ่านมาเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเลือดมีไม่เยอะครับเลือดมีไม่เยอะ ยังไม่ยอมกินยานะบอกเลยยังไม่ยอมกินยาครับเอ้า มันตามมาครับไอตัว mage มันตามมาได้ทุกคนตัว mage มันตามมาได้ ตีฮิวไปครับตีฮิวไป ใช้ skill เยอะๆครับ ใช้ skill เยอะๆก่อน
これ。
โคเด้โอ้แต่ว่าใช้ skill แล้ว ไอตัว mage ไปนู่นแล้วครับโอเคตัว mage ไปนู่นแล้วไม่เกี่ยวแล้วนะ นั่นแน่ มันยังป้องกันได้ครับทุกคนมันยังป้องกันได้ จังหวะนี้แหละครับโคเด้โคเด้
こいつはどう
เอาตัวนี้มาตีฮิวหน่อยตัวนี้ตีฮิวหน่อยลงไหมล่ะตีฮิวไปครับตีฮิวไปครับ นั่นแน่ๆตัวข้างหลังมาครับตัวข้างหลังตัวข้างหลังมาเสือกครับทุกคน ตัวข้างหลังมาเสือกต้องใช้ skill ครับต้องใช้ skill เยอะๆครับ
これ。
นี่แน่มาโขเด้มันแล้วก็ถอยออกมาครับทุกคนให้มันติดน้ำแข็งแล้วเราก็ยิงหัวมันนะทีละ 4,000 ครับแบบนี้ครับ แล้วก็ กระแทกมันลงไปครับแล้วก็หลบมาครับอันแน่ๆมันกลางโลกมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวมีตัวข้างในเอาไว้อัพเวลด้วยนะ เอาไว้รีเลือดครับเพราะฉะนั้นฆ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะข้างในมีอีกนะ เอาโขเด้โขเด้ไปเลยครับ ใช้ skill ไปครับโอ้ยแต่ว่ามันติดเสาครับมันติดเสาจังหวะไม่ดีติดเสา
この瞬お前は永遠を手に。
ตายแล้วครับ โลกก็โลครับอ่ะคราวนี้ก็ไปฮิวนิดนึงครับฮิวนิดนึงนะ ตีทีละข้างครับ เป็นไปได้ก็หลบมุมนิดนึงครับหรือไม่ก็เอาไอ้นี่บังครับทุกคนอันนี้สามารถใช้บังลูกธนูได้นะ นี่แน่ นี่ครับแล้วก็หลบอยู่ตรงนี้ครับพวกที่อยู่ฝั่งนู้นก็ยิงเราไม่โดนแล้วนะ ตีหลบตีอ้อมครับตีหลบตีอ้อมครับแล้วก็กระแทกครับ เต็มแล้วครับฮิวได้ละ
風よ、
โดนก็โดน
私に答え。
โดนก็ฮิวโดนก็ฮิวไป นี่แน่ แล้วก็ดูดโยนขึ้นไปครับโยนขึ้นไป ไอตัวนี้ ไม่ลงมาเหรอเพื่อนไม่ลงมาเหรอเพื่อน โขเด้
これ。
โขเด้ไปครับทุกคน อ่ะโอเค น่าจะถึงบอสแล้วหรือยัง น่าจะถึงบอสแล้วครับ เป็น challenge แล้วนะเดี๋ยวดู challenge หน่อยซิว่าเป็นตัวอะไรครับ อ่ะเป็นพวกนี้อยู่เหรอ
これ。
ฆ่า monster 9ตัวครับเป็นตัว agent ครับทุกคน ฆ่าตัว agent ก่อนนะอุ้ย
お前って。
โดนอะไรวะ โดนอะไรวะ นี่แน่ โดนอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ยระวังครับตัว agent ระวังครับ
これ。
โขเด้โขเด้มาเดี๋ยวเจอโขเด้
この瞬間、
นี่แน่
お前。
นี่แน่
雨のような。
อัดไอตัวบอสก่อนครับผมชอบฆ่าไอตัวที่ตีแรงสุดก่อนนะ
これ。
โขเด้โขเด้ไปโขเด้ไป กระแทกไปก่อนครับยังไม่มีเวลา โยนโยนไม่ขึ้นโยนไม่ขึ้นลูกน้องมันเยอะเหลือเกิน ยิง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  โยนเข้าไปครับ
ついてこれるかな？
เอาลูกน้องมันก่อนดีไหมเนี่ย ฆ่าตัวไหนได้ฆ่าไปก่อนแล้วกันครับ
お前ってこいつはどうだ。
มันอยู่ห่างกันเหลือเกินนะมันอยู่ห่างกันเหลือเกินครับมีเวลา7 นาทีด้วยนะทุกคน ระวังเวลาหมดด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีผิดอะ รุนแรงนะไอตัวเนี้ยรุนแรงนะตัวเนี้ยบอกไว้ก่อน
おとなしくしやがれ。
เดี๋ยวจะกินยาละถ้าสู้ไม่ได้จะกินยาละ <laughs> โอ้ยโดนอาตูดโดนอาตูด สร้างแบบเกราะป้องกันเรานิดนึงครับทุกคนครับ ดูดครับ ปล่อยขึ้นไปครับ7,000นะทุกคนนะ7,000นะครับตายซะ
風の神、
ตายซะ
我らを導く。
ตายไหม ยังไม่ตายอีกโอ้โหโดนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกอ้ว โอ้ยเราโดนอะไรเนี่ย โยนขึ้นไปครับทุกคนครับ หลบครับหลบหลังไอ้นี่ไว้อุ้ยโดนโอ้โหแตกพอดี อ่ะ
こいつはどうだ、この瞬間。
ซุปเปอร์ขยะเรามาแล้วครับ ซุปเปอร์ขยะเราเลือดเต็มแล้วครับ เลือดเต็มแล้วตีแรงนะครับผม บอกเลยเลือดเต็มตีแรงนะครับ ดีนะที่เราไม่ได้เอาตัวน้ำมาครับทุกคน ตีสายฟ้าทิ้งไปก่อนนะครับสายฟ้ามันชอบทำให้เกิดการระเบิดนะ ที่เหลือก็ตัวไฟครับ ตัวน้ำแข็งตีขยะไม่เป็นไรครับมันไม่แรงหรอกเพื่อนเอ้ย นี่นะ อ่ะเอาจีนมาฮิวนิดนึงครับเหลือ2ตัวละ หลบครับหลบครับ หลบครับแล้วก็ตีครับ ตีฮิวไปครับ อ่ะเรียบร้อยครับ challenge complete นะทุกคนนะ ยังไม่ใช่ต้องผ่านตรงนี้ก่อนเหรอมันลึกมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ผ่านเข้ามา ตรงนี้นะครับเป็นห้องตันนะครับเราต้องไปทางนี้นะครับ โอเคครับมีจุด save อยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาครับ โอเคนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมีเลเซอร์อีกรอบนึงโอเคโอเคพอจำได้ละแสดงว่ายังไม่ถึงบอสครับทุกคนครับต้องผ่านเลเซอร์ตรงนี้ไปก่อนนะ ยาเยอะไม่กินครับพกมาเต็มตัวนะ ไม่รู้ว่าจะงกทำไมนะทุกคนนะ แล้วก็ผ่านตรงนี้ไปครับตรงนี้จะมีมอนน้ำแข็งอยู่2ตัวโอเคครับสบายมากนะ อย่าให้มันยิงโดนเราแค่นั้นพอครับทุกคนครับ บอกว่าอย่าให้มันยิงโดนเพื่อนเอ้ย บอกแข็งเลยครับ นี่ไงบอกว่าอย่าให้ยิงโดน หลบไป เดี๋ยวมึงชอบ มานี่ดิ มานี่ดิ อยากเล่นน้ำไหมล่ะชอบมากเลยนะน้ำเนี่ยฮะ ตีมันตกน้ำเอานะทุกคนนะตอนผมเล่นผมก็เอาขยะไม่ก็ตัวนางเอกเนี่ยเป่าลงเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้เรามีจีนมันก็จะง่ายขึ้นนะ เอ๊ะอันนี้ทำไมมี กลมๆเยอะจังอ่ะ อ๋อต้องฆ่าเมดก่อนครับทุกคนฆ่าเมดนะ คราวนี้น้ำน้ำแข็งนะครับน้ำน้ำแข็งนะ เอาขยะสู้ก็ได้ครับทุกคนครับเพราะว่า
おとなしくしやこの瞬間、お前は永遠を背に。
เราจะได้แบบฆ่าตัวน้ำก่อนนะ ฆ่าไปทีละตัวครับ
これ。
โคเด้โคเด้ไปครับทุกคนครับโคเด้ไปครับปึ้ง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 แล้วก็ โดนงี้มาหน่อยมาล่าเพื่อน
おとなしくしやがれ。
ฆ่าตัวนี้ก่อนครับฆ่าตัวนี้ก่อนฆ่าไปทีละตัวครับ ดูดมาโยนไป ตายไหมล่ะตายไหมล่ะตายไหมล่ะเรียบร้อยไปหนึ่งครับเรียบร้อยไปหนึ่งโอเคฮิวครับฮิว นี่แน่หล่นลงมาเลยครับผมแล้วก็ดูดครับ แล้วก็โยนครับทุกคนครับแล้วก็เอาธนูยิง อย่าให้มันยืนครับทุกคน อย่าให้มันยืนครับบอกเลยแบบนี้ครับโอ้ย มันใช้ออร่าครับมันใช้ออร่าครับ ใช้ออร่าเราใช้ตัวยิงแบบนี้ครับทุกคนครับนี่แน่ <laughs> เรียบร้อยครับแตกไปครับ อ่ะแล้วก็จะเกิดเป็น challenge ขึ้นมาครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นบอสแล้วไหม ลองดูก่อนนะครับว่าใช่บอสหรือเปล่าครับโอเคครับเป็นบอสสายฟ้าเหมือนเดิมเหรอ เอ้ยไม่เปลี่ยนตัวผมนึกว่ามันจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรบ้างนะ เพราะฉะนั้น เราจะกินแล้วครับกินยาละผมบอกเลยเพื่อความรวดเร็วนะเพราะว่ามันจะมีเวลาครับมันเป็น challenge นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเรากินยา def ครับก่อนอื่นนะแล้วก็พลังโจมตีนี่อันไหนก็ได้นะเรามีเยอะมากครับหม้อไฟนี่เราก็มีเยอะมากนะ อันนี้คืออันที่โหดสุดครับผมจะกินแค่อันนี้ก็พอครับกินแค่อันนี้ก็พอแล้วก็ กิน stamina นิดนึงครับ stamina อันนี้เป็นแบบ regen เนาะเอาแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เราก็เอา ตัวไหนก็ได้ตอดได้ตอดไปก่อนครับนั่นแน่ๆ โดนครับโดนครับโดนครับโดนก็โขเด้ครับทุกคนครับบอกเลย
この瞬間、
โขเด้เลยครับ
お前は永遠を手にする。
โอ้โหไม่ทันครับไม่ทัน สาไล่ skill ไป พ่นสายฟ้าพ่นสายฟ้าครับเข้าไปตีเลยครับ เอาหนีไปหนีไปหนีไปจังหวะแบบนี้ครับเดี๋ยวมันจังหวะสุดท้ายมันจะรวมพลังโอ้โห มุมใกล้ไปนิดนึงครับมุมใกล้ไปนิดนึง รอยิงครับรอยิงครับ ยิงจากข้างหลังได้นะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
頼んだわよ。
ระเบิดไปครับ overload เลยนะ เอาไฟยิงได้นะเอาไฟตีได้นะตัวนี้นะทุกคนนะโอ้ย เจ็บจังเลย เจ็บจังเลยอย่างนี้ต้องโขเด้ครับทุกคน
おとなしくしや。
อุ้ย หลบมานิดนึงครับค่อยๆตอดไปแบบนี้นะวิธีการสู้ตัวนี้ครับง่ายๆ
ついてこれるかな？
หลายจังหวะเหลือเกิน แต่ว่า
こいつはどうだ。
stamina ต้องเก็บไว้ให้เต็มครับเนี่ยมันไม่คีนะทุกคนรอบเมื่อกี้นะครับมันเลยไม่แรงนะ เลือดมันไม่เต็มครับต้องเอาจีนมารีเลือดก่อนทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยอ๋อท่านี้ครับทุกคนท่านี้นี่อันตรายครับโยกให้ดีครับ ถ้าโดนแล้วมันโดนต่อเนื่องครับเรื่องของเรื่องนะทุกคนนะ dash ให้ดีครับ dash ให้ถูกจังหวะนะเพราะว่าถ้าโดนแล้วโดนต่อเนื่องนะทุกคน เรียบร้อยครับ เอาลมอัดนิดนึงครับทุกคนครับโขเด้ด้วยครับทุกคนครับแล้วก็ ดินด้วยครับกระแทกเลย คือใช้ skill ไปครับทุกคนเพื่อเราจะได้แบบ เต็มเร็วๆนะท่าอะไรวะท่าอะไรวะท่านี้ท่านี้ท่านี้หนีไปโอ้โหไม่ทันครับทุกคนไม่ทันครับ โดดหนีออกไปได้ไหม ใช้วิธีไต่หนีออกไปได้ไหมทุกคน เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะทุกคนเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยโอ้เอาดินมาไม่เสียหายนะครับทุกคนครับที่เอาดินมานะครับ
雨のような。
お前、これ。
โอ้ยผมลืมไปว่าเราต้องเก็บท่า skill ท่าสุดท้ายของคายะเอาไว้ใช้ตอนที่ มันใกล้จะตายนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น ฮิวก่อนครับเน้นฮิวก่อนนะ
これ。
โคเด้
頼んだわよ。
นี่ไง ระวังครับหลบนิดนึงครับ ยิงเปี้ยงเข้าไปครับอุ้ยติดบังตัวเองครับงั้นก็หลบครับหลบข้างหลังตรงนี้ครับ <laughs> ใช้วิธีแบบนี้เลยนะเรานะนี่แน่ overload ไปครับ overload ไป รอมันนิดนึงครับรอมันนิดนึงครับมันใช้ท่านี้อีกแล้วครับยิงแล้วหลบครับหลบตรงนี้ครับหลบตรงนี้แหละ เข้าไปใกล้ๆครับ แล้วก็โคเด้
こいつはどうだ。
นี่แน่ครับทุกคนเก็บพลังครับ ยังไม่เต็มนะเลือดยังไม่เต็มนะอุ้ยมันใช้ท่านี้ครับใช้ท่านี้เราแทรกเข้าไปครับทุกคนแทรกเข้าไปแล้วก็อัดลมครับอัดลมโคเด้โคเด้โคเด้
こいつはどうだ。
โคเด้ถ้าไม่เต็มอ่ะถ้าไม่เต็มนี่เสียเปรียบนิดนึงนะทุกคนนะผมบอกเลยนะ เดี๋ยวจังหวะที่มันกลายเป็น fragment เราจะตีมันไม่เข้าครับเนี่ย ว่าเลยเชียว ชี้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 โคเด้แตกไปหนึ่งครับ
これ。
กระลมกระแทก กระแทกไปโคเด้โคเด้โอเคครับได้แค่2อันนะพอละอีกอันหนึ่งตีไม่แตกครับบอกเลย
こいつはどうだ。
เพราะว่า ไม่ได้เก็บท่าไม่ตายคายะมาถ้าเก็บท่าไม่ตายคายะมานี่ทีเดียวแตกแล้วเมื่อกี้ บอกเลย อาวุธผมเลเวล60นะทุกคนนะแล้วก็ตัวละครก็เลเวล60นะครับ
これ。
เนี่ยมือเกือบลั่นอีกละเกือบจะกดท่าไม่ตายขยะอีกละคือพอท่าไม่ตายมันเต็มปุ๊บเราชอบกดใช้ครับมันติดเป็นนิสัยแล้วทุกคนนะ วางป้องกันไว้ หลบเข้ามาใกล้ๆ โยนระเบิดเข้าไปครับทุกคนครับ โคเด้โคเด้
おとなしくしや。
เอาสิเอาสิแกจะทำยังไงแกจะทำยังไงเอาอีกละโอ้ยท่านี้ท่านี้ นี่แน่เรียบร้อยครับทุกคนครับ ฮิวพอดีครับฮิวพอดีครับ มา
剣に近い。
นี่แน่ครับแล้วก็ท่าขยะครับโคเด้แตกครับทุกคนเรียบร้อยครับ
すまん。
ได้อะไรขึ้นมาเอ่ยนี่ world level เพิ่มนะครับทุกคนครับ ในที่สุดนะ ขึ้น world แล้วครับแล้วก็มีกล่อง Lux ให้ด้วยนะทุกคน เฮ้ยมีกล่อง Lux ให้ด้วยครับประเดิมนี่คือกล่อง Lux กล่องแรกของ world 4ของเรานะทุกคนนะดูนะคราวที่แล้วผมเปิดแม่งผมได้น่องไก่อะผมเจ็บใจมากเลยได้ของขาวอยู่ประมาณ 4-5 อันแล้วได้น่องไก่มา1 อันอะ <laughs> นี่ครับโอ้โหได้แต่ขยะว่ะกล่องลักแม่ง กล่องลักกล่องแรก ก็เกลือแล้วนะทุกคนนะโธ่ ในที่สุดครับเราก็ขึ้น world แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปตีบอสกันแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ไว้เจอกันครับนี่แหละนะตัวฟรีครับโหดพอสมควรนะคายะนะทุกคนนะ ใครไม่มีน้ำแข็งเทพก็เล่นตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยจริงๆผมมีตัวอื่นนะผมบอกเลยว่าผมมีนานะนะเนี่ย จริงๆผมอาจจะปั้นนานะก็ได้นะแต่ผมปั้นขยะไปแล้วนะทุกคนนะผมจะเล่นขยะนี่แหละ <laughs> ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย Free to play นะเกมนี้บอกเลย